ต่อมาในเจ้าชะตาผู้ที่เกิดราศีเมษนะ เมื่อกี้อาจารย์เห็นราศีเมษเข้ามาค่อนข้างหลายคนเลยนะคะ ก็ติดตามกันให้ดีนะอ่ะแนะแนะนำทักทายกันมาได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะได้จะได้ลงลึกให้เนาะอืมเผื่อจะไปตรงกับใครนะคะ การทำนายดวงครั้งนี้เป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจง ดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเอาไปพิจารณาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะดูดวงส่วนตัวก็ดูส่วนตัวกับอาจารย์นะคะอืม ในดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดราศีเมษอาจารย์ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่คุณจะรู้สึกแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือมาตรงจุดหนึ่งที่แบบว่าเอ้ยฉันตั้งใจมานานแล้วนะในการทำอะไรก็แล้วแต่อย่างในบางคนต้องการลดน้ำหนักเนอะอย่างในบางคนต้องการที่จะทำ ไอ เอฟ หรือว่าจะทำในเรื่องของงาน product อะไรก็แล้วแต่หรือรอคอยอะไร รอคอยเรื่องการสอบรอคอยเรื่องการตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์ต้องบอกว่ามันเป็นสัปดาห์แห่งการรอคอยแล้วก็ถามว่าจะสำเร็จไหมถ้าสายมูเนี่ยอาจารย์บอกผ่านเลยนะเพราะในชาวราศีเมษต้องบอกว่ามีบารมีของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาจริงๆนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนฝูงจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองหรือในคนที่ อยู่เฉยๆก็จะใช้คำว่ามีลาภปากเข้ามามีคนพาไปทานอาหารอร่อยๆมีคนพาไปเที่ยวหรือไปเปิดหูเปิดตาอะไรพวกนี้เขาเรียกว่ามีลาภปากเข้ามาในชาวราศีเมษแล้วก็ต้องบอกว่ามีในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นเราหรือเรียกใช้เราหรือกำลังเรากำลังรอคอยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่เราจะดำเนินการนะคะไม่ว่าจะเป็นดำเนินการในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนาหรือเราจะแอคทีฟตัวเองอย่างไงสัปดาห์นี้ในชาวราศีเมษ นะคะโอกาสทองมาถึงแล้วผู้ใหญ่รักเมตตาเพื่อนฝูงนิยมชมชอบการเข้าในเรื่องของเมตตามหานิยมไปสู่ในที่สาธารณชนหรือไปเจอพบปะผู้คนไม่ต้องประหม่าไม่ต้องกลัวอีกแล้วเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตของคุณในชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ควรที่จะกระตือรือร้นและก็เข้าไปกระชับมิตรได้กับทุกๆคนอาจารย์บอกอย่างหนึ่งนะในชาวคนที่เกิด ดวงชะตานะทุกๆราศีแหละ ถ้าใครมีในเรื่องเมตตามหานิยมเป็นหลักใหญ่เนี่ยมันเขาเรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่งเดินไปที่ไหนนะคนเห็นหน้าก็รู้สึกดีบางคนเห็นหน้าเราก็รู้สึกเป็นบารมีเพราะฉะนั้นมันจะมีแต่สิ่งที่ดีนั่นเองนะ หลายๆคนในช่วงคืนจันทร์ซ้อนจันทร์หรือว่าช่วงนี้ก็เถอะนะคะ ที่อาจารย์ได้ลงทองให้นะคะหรือได้ใช้น้ำมันว่านเมตตามหานิยมนะหรือใช้สีผึ้งช่วงนี้เอามาใช้ทุกวันตลอดตลอดนะมันจะยิ่งส่งผลให้ทั้งแรงครูแล้วก็ในเรื่องของบารมีเราก็จะได้ดีด้วยจังหวะเวลามันได้แล้วถ้าเกิดเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรือ ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้โดยที่เรามี ที่พึ่งตัวช่วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันได้มาแบบน่าอัศจรรย์ก็มีเพราะฉะนั้นในชาวราศีเมษต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่อืมลาภปากก็มานะคนก็รักเมตตาเพราะฉะนั้นมันโดดเด่นจริงๆถ้าถามในเรื่องของคนโสดไม่ต้องกลัวเลยที่จะฟาวหรือว่าจะอยู่คนเดียวแบบแห้วๆนะมันจะมีลาภปากเข้ามาดีไม่ดีก็แบบว่าเออพาไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นแล้วก็เออ ยังไม่ค่อยคิดอะไรด้วยเพราะว่าคนเข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะเมตตามหานิยมมันเปิดนั่นเองสำหรับในชาวเมษนะคะ